สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่วันนี้นะคะมาแบบดึกนิดหน่อยนะคะ พอดีว่าตอนเช้ายังติดธุระแบบยุ่งๆอยู่นะคะ ก็สวัสดีวันแม่นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกิจกรรม อาร์ วี กันดีกว่านะคะ ก็คือวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม นี้นะคะ สิบสอง ถึง สิบสาม นะคะทุกคนมาตรงกิจกรรมวันแม่นะคะ จะได้เป็นรับกรอบโปรไฟล์แม่ฉันคือฮีโร่กับลูกแก้วฟรีนะคะ ก็กดรับกันไปก่อนค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน พิเศษฉลองวันแม่นะคะ ก็เล่นฮีโร่พร้อมได้เหรียญคูณสองนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ แต่กิจกรรมรับลูกแก้วฟรีถึงวันที่ สิบสาม นะคะ ทุกคน ก็ใครรับแล้วก็ดีไปเลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดวันแม่นะคะ ที่ทาง อาร์ วี นะคะ ได้เพิ่งแจกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้ของแรเหมือนที่เขาพูดกันไหมนะคะ ทุกคน ก็สามารถใส่ตรงนี้แล้วก็วางโค้ดไปได้เลยค่ะ โค้ดนี้นะคะสามารถกดหยุดพอสแล้วก็ดูได้นะคะ ทุกคนกดยืนยันไปค่ะ โอเคค่ะ แลกไอเทมสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกล่องของขวัญกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่กดเข้าไปเลยนะทุกคน มาแล้ว อาร์ วี Reward ได้อะไรเนี่ยทุกคน ตาอัญเชิญท่าเต้นนะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดไปค่ะทุกคน โอ้โห ลุ้นจังได้ท่าอะไรเนี่ย เอ้ยทุกคนคือแบบท่าเต้นเยอะมากนะคะ มีประมาณหกท่านะทุกคน อ่าเราอ่าเลือกสักหนึ่งท่า อ่านี่เลย อ่ะกดยืนยันไปค่ะทุกคน เต้นแบบไฮโซ โอเคค่ะ ก็ได้ท่าเต้นกันนะคะ เดี๋ยวก็คลิปอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆ เดี๋ยวก็จะตามมาทีหลังนะคะ ทุกคนก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์แล้วก็ทุกการคอมเมนต์แล้วก็ทุกการกด ซับสไครบ์ นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ